ตายแล้วเดี๋ยว นี่เขาเป็นใครเนี่ยฮะ เดี๋ยวฉันเข้าไปดูก่อนนะนี่คุณคะ คุณเป็นยังไงบ้างอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะจ๊ะ
โอ้ย
ได้ยินใช่ไหม
เจ็บปวด
คุณ
โอ้ย
คะ
โอ้ย โอ้ยสวยจัง เฮ้ย
นี่คุณเป็นอะไรเนี่ยคะไม่มีเรื่องกับใครมา
คนสวย
ฮะ
อย่าบอกนะมาช่วยพี่ไว้
ก็ใช่นะสิจ๊ะ
โอ้ยสวยแถมใจดีแล้วชื่ออะไรล่ะจ๊ะเนี่ย
อ๋อฉันมีชื่อว่าแพรวพันธุ์นะจ๊ะ
แพรวพันธุ์
จ้ะ
แล้วแพรวพันธุ์เป็นลูกเต้าเหล่าใครกันล่ะ
แพรวพันธุ์น่ะอาศัยอยู่กับคุณลุงแล้วก็คุณป้านะจ๊ะ
โอ้ แล้วลุงกับป้าชื่ออะไรล่ะ
คุณป้าของแพรวพันธุ์เขามีชื่อว่าคุณป้ามาริวันจ้ะส่วนคุณลุงใครๆก็รู้จักมีชื่อว่าคุณลุงศรีใสนรงค์นะจ๊ะ
ใครอ่ะ เฮ้ย
แพรว
ลุง แพรว
จ้ะ
ฟังพี่ดีนะ กลับไปรอพี่ที่บ้านเดี๋ยวพี่จะเอาข่าวดีไปส่ง
นี่คุณไม่เป็นอะไรแล้ว
ไม่เป็นอะไรแล้ว
อ๋อ
ไปรอนะจ๊ะ
จ้า
ไปรอที่บ้านเลย
มันไม่ใช่คนดีอะ
โอ้ยแม่เอ้ยบอกตรงๆผู้หญิงคนนี้สวยถูกใจฉันจริงๆอยากได้เธอมาเป็นเมียไอ้เรื่องบาดแผลเนี่ยค่อยรักษาตอนเนี้ยอยากมีเมียลุงฉันอยากมีเมีย
เอาแล้วเจ้าสิงห์รีบกลับไปหาลุงเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ
เป็นไปได้ยังไง ไอ้คนในบ้านไม่ได้ทำท้อง แล้ว
เฮ้ย
ใคร
ไอ้เส
มันเป็นไปได้ยังไงที่เราท้อง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ลุง
มันจำไม่ได้
ข้าภาพดึงมามีอะไร
เร็ว ลุง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเอาไปเลยนะ
ลุง
เป็นไร
ตอนนี้นะบอกตรงนะเรื่องฝีไม้ลายมือฉันไม่สนใจแล้ว ตอนนี้ฉันมีความรัก
เฮ้ยกูว่าแล้วมึงพามาบ้านเพื่อนกูทำไม
อ้าวก็ฉันเนี่ยนะชอบผู้หญิงบ้านหลังนี้
บ้านที่ไหนนรงค์เนี่ยนะ
เป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นมึงเอาหางแช่น้ำไปได้ เดี๋ยวกูจัดการให้
ได้เลย
นะเดี๋ยวลุงเคลียร์ให้
อ้าว
ไม่ได้มาบ้านในสีใส่นรงค์มาตั้งนานไม่รู้ป่านชะนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็น
นะ
เขากับ
ไม่เจอหน้าเจอตากันมานานแล้วไอ้สาย สายเว้ย
ใครวะเนี่ย
สายอยู่บ้านหรือเปล่า
เอาเข้ามาสิ
ไอ้สาย ไอ้สาย
เฮ้ย
อ้าวไอ้สาย
โอ้ยไอ้สัตว์
ไอ้ หมายกูชื่อสัจจา
อ้าวก็มาก่อกะหรี่กันแบบนี้ไอ้ใสอ่ะไอ้สัตว์
ไม่ มึงเรียกกูอะได้แต่ก่อนมันเด็กๆเล็กๆมันก็เล่นเที่ยวกันไปนะเดี๋ยวนี้ต่างคนต่างมีครอบครัวกันแล้วมึงเรียกกูเต็มๆหน่อยกูเรียกมึงใส่นั่นลง
อะไร วะ นั่ง เอ้ยมันจะมาเรียกเต็มเติมอะไร
เอานะวันนี้
อ๋อ มีอะไร
กูมาบ้านเมืองกูมีธุระจะมาคุยด้วยได้ข่าวว่าผู้หญิงที่บ้านมึงเนี่ยสวยๆทั้งนั้นไม่ใช่หรือไงวะ
เกินกับ มีบ้างลูกหลานก็มี
เอ อเฮ้ยแล้วเก็บหมดทุกตัวหรือยังแล้ว
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะเออไม่เหมือนมึงหรอก
ไง ทำไมล่ะ
บ่าวอะบ่าวในเรือเนี่ยเอากวาดเป็นผัวหมดยังล่ะ
แล้วก็ดีเหมือนกันนะ
เออ
ไอ้ใจเอีย
อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนมีอะไรมีอะไรเฮ้ยนี่ใครมาเนี่ย
ไม่ใช่อะไรนี่หลานชายไอ้เสือไอ้สิง
สวัสดีครับ สิงห์ครับ
ไอ้สิง
ไอ้สิงหลาน
ครับผม
มีอะไรลูกมาที่นี่
จะมาทาบทามผู้หญิงที่บ้านมึงซะหน่อย
อ้าวไปรักใครชอบใครเขาเนี่ยในบ้านลุงเนี่ย
ชื่ออะไรนะลูก
คนที่ผมชอบ
เดี๋ยว ใช่หลานสาวลุงหรือเปล่า
ชื่ออะไรครับ
อีวรพิษ
อรพิษไม่ใช่ครับลุง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับคนที่ผมชอบชื่อว่าแพรวพันธุ์ครับลุง
นั่นแหละ แพรวพันธุ์
ใช่
ยกให้กูได้ไหมใส่เพื่อนรัก
ออกจากบ้านกูไปเลยนะไอ้สัตว์
อะไร
ไปทั้งคู่เลยไปเลย
กูมาขอแพรวพันธุ์
มึงขอใคร
ให้เป็นคู่แต่งงานกับลูกหลานกูเนี่ย
มึงมาขอแพรวพันธุ์ให้ไอ้สิงห์ กู ไม่ยกให้
เอ๊ะ
แต่อีฉันยกให้ค่ะคุณพี่
โอ้ย คุณหญิง สวัสดีครับแหมมาทันใจเหลือเกิน
สวัสดีค่ะคุณพี่สัจจรี
แหมรู้ใจนะเนี่ย
คุณพี่
คุณหญิงมาก็ดีแล้ว
ทำไมคะ
วานไปเคลียร์กับเพื่อนทีเธอ
ทำไมคะ
นี่ไม่รู้มาขออีหนูแพรวพันธุ์กับให้หลานชายเนี่ยไม่รู้โมโหอะไรขนาดนั้นนะ
อุ้ย
ใช่
เดี๋ยวอีฉันจัดการให้เลยนะคะเดี๋ยวรอ
ช่วยเคลียร์ทีเธอ
วาน
สักครู่
มาขอแพรว
มาขอแพรวพันธุ์อารมณ์ไม่ดีเลย
มาแถวชลบุรีก็อารมณ์ไม่ค่อยจะดี
เหรอคะ
ไม่ค่อยได้ออกไปไหนหรือเปล่าไม่รู้
ไงคะ
อะไร
เขาจะมาขอแม่แพรวพันธุ์
ใช่
ลมเสีย ทำไมหึงอ่ะ
หึงเหิงอะไรไม่ใช่เมียฉันหึงไหมอ่ะ
คุณพี่คะ
ว่าไง
ถ้าหากว่าคุณพี่เมตตาแม่แพรวพันธุ์สินสอดทองมั่นคุณพี่ก็จัดมาตามสมควรเลยนะคะ
ฮะ
อีฉันยกให้ค่ะคุณพี่
เย้
คุณหญิงพูดแล้วนะ
ค่ะได้เลิกยามวันไหนให้ลูกน้องมาส่งข่าวเดี๋ยวอีฉันจะจัดเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยค่ะ
เย้
ถ้าอย่างนั้นรอรับขันหมากได้เลย
ค่ะคุณพี
ไป่ลูก
ครับ
ไอ้สิงห์
ครับ
กราบขอบคุณคุณหญิงแม่เขาหน่อยสิลูก
คุณหญิงแม่คุณหญิงแม่
ไป
นี่เฮ้ยมึง
นี่มึงนิมนต์พระมาขอเขาด้วยเหรอ
มาครับคุณหญิงแม่
ขอให้โชคดีนะลูกนะ
ไป ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปเตรียมตัว
ค่ะคุณพี่
รับขันหมากได้เลยนะ
รีบส่งข่าวนะคะ
ไปลูกไปแต่งเนื้อแต่งตัวให้รอเชียวเฮ้ยไอ้สายไปแล้วนะเว้ยสายเพื่อนรัก
โชคดีไอ้สัตว์
กูบอก
ไปแล้ว
อารมณ์เสียเนี่ย
สัจจา
จัดการเลย
โอ้ย
มีพิรุธ
ดูสินี่เป็นบุญของแพรวพันธุ์แล้วจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาสักทีเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณหญิงเนี่ยจะไปเตรียมแจกการ์ดนะจะไปพิมพ์การ์ดแล้วก็ไปแจกทุกคนเลยที่มาในค่ำคืนนี้นะ อีฉันคุณหญิงมะลิวันขอเรียนเชิญทุกท่านมางานแต่งหลานสาวแม่แพรวพันธุ์ด้วยนะคะเดี๋ยวไปแจกทุกคนเลยนะ
เจ้าค่ะคุณหญิง
ไปออกงานนี้ฉันจะไปตัดชุดใหม่ด้วย
เจ้าค่ะวาสนาเขาดีจริงๆติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง พาท่านผู้ชม